ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาต่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่เจ็ดมีนาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สี่สี่ห้า สองหนึ่งห้า ครับเลขล่างก็ออกห้าสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้ก็โอ้ยหลุดเบิดเลยพี่น้อง ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายนะพี่น้องเด้อเด่นแปดกับศูนย์ บ่มาจากตัวพี่น้อง ครับมาหนึ่งห้าห้าสองเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ครับวันนี้พ่อแต้มจะพามาเบิ่ง นำกันเนาะพี่น้องเนาะ สูตรที่พ่อแต้มเคยเอาให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ แปดกับศูนย์บ่มาจักตัว มีน้ำซ้ำไปสรุปโค้งสุดท้ายก็ได้แปดกับศูนย์ ครับงวดนี้มันได้สี่กับหกพี่น้อง วันนี้พ่อแต้มสิบ่เอาเด้พี่น้องบัดนี้มันหลุดแล้วพ่อแต้มก็บ่มีความมั่นใจ นะครับพ่อแต้มพามาเบิ่งสูตรใหม่ เข้ามาต่อเนื่องนี่หลายงวดแล้วเด้พี่น้อง นะครับงวดเมื่อกี้นี่พ่อแต้ม เอาศูนย์นี่ละมานะครับ นี่ครับ มันไปส้นที่ศูนย์ เห็นบ่พี่น้องพ่อแต้มมันเลยมีศูนย์ห้าศูนย์หก นะครับหนึ่งห้าหนึ่งหกบ่เอา นี่นะครับงวดนี้พี่น้อง ครับ เขามาหลายงวดได้ศูนย์สี่ หกศูนย์ หนึ่งห้างวดล่าสุดหนึ่งหารบ่พี่น้อง แล้วพ่อแต้มจะเอาเนี่ยแปดกับเก้ามาจับ ครับห้ากับหก พี่น้องก็จะได้สี่สุดสี่หาง นะครับคือเก่า พี่น้อง เพราะว่าสูตรนี้ งวดงวดงวดผ่านมากับส้นนี่นี่ศูนย์กับหนึ่งมันจะมาส้นสูตรหลักๆของพ่อแต้มอยู่ บ่ครับ สูตรนี้มันได้แปด โอ้เก้าศูนย์หนึ่งมันไปส้นกับสูตรนั้นศูนย์กับหนึ่งอันนี้เจ็ดแปดเก้า ครับก็มาส้นแปดกับเก้านะครับ นี่นะครับคนจับกันดีๆก็จะได้หกสุดหกหางเลยพี่น้อง เนี่ย หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าก็ดีเข้า นะครับวันนี้พ่อแต้มสีเอานี่ละ แต่ว่าจะเอาเอาสี่บ่เอาพี่น้องมันจะได้เป็นคันจับเบิดนี้มันจะได้เป็นหกชุด ครับมันเป็นส้นหากับหกนะพี่น้อง นี่คันจับกันก็จะเข้าจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ หนึ่งห้าตรงๆนะครับ เอาเอาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับก็สิไปออกวัน วันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบสองนะครับ เพราะว่า ก็ได้ยินพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่างานบุญอ้วนนั่น อิหยังก็ อัน สตรี บ่ครับ เขาเจ้าเอิ้นว่าวันสตรีสากลเนาะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้ก็ได้ยินแต่พี่น้อง เอฟ ซี ดอกว่าวสู่ฟังพ่อแต้มก็บ่รู้ นะครับวันจันทร์ก็เลยบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นวันพุธที่สิบสองพี่น้อง ครับแต่พ่อแต้มสิลงให้เบิดอยู่ดอกพี่น้อง บนล่าง แปดกับเก้านะครับ ครับชุดเตรียมมันจะมีสี่ ห้า หกมันว่าพี่น้องที่เราเบิ่งน้ำกันเมื่อกี้นี่เนาะ ตัวนี้มันจะมีเจ็ดแปดเก้า แต่พอเตรียมเอาตัดเอาแต่แปดกับเก้า นะครับ ครับก็จะมาจับคู่กันพี่น้อง แปดห้า แปดหกนะครับ เก้า เก้าห้า เก้าหกนะครับ มานี่แปดสี่ แปดสี่เก้าสี่ กันไว้พี่น้อง ครับพอเตรียมขอเป็นตัวกันนะพี่น้อง เอาสี่หางพี่น้องพอเตรียมกับบ่รู้ว่าสิเน้นตัวใด นะครับ เน้นติดหกเด้อพี่น้องเด้อ ครับแปดหกเก้าหกนะพี่น้อง เอาเลขสี่หางเนาะพี่น้องเนาะตัวเน้น ครับตัวกันกับแปดสี่เก้าสี่แค่นี้พี่น้อง ครับเอาผิดพลาดประกันได้พอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมขออวยพรคอยเขาคอยปังๆเด้องวดนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ขอให้โชคๆมันๆนะพี่น้องเนาะเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ หาพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม